มีนาว สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับโมอีกแล้วค่ะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้พาทุกคนนะคะ คลิปที่แล้วบอกว่าจะกิน salmon เนาะ วันนี้ก็เลยจัดไปเลยนะตำซั่ว salmon สุดแซ่บอีกเหมือนเดิมนะทุกคนนะ อยากกินอะไรก็กินไปเถอะเนาะ กลืนน้ำลายแล้วล่ะ วันนี้โมมีผักชะอมนะ วันนี้จะกินผักชะอม อย่างเดียวเลยนะ แล้วก็มีนิดหน่อยนิดหน่อย มากินกันเลยจ้า salmon อันนี้โมสั่งมาจากฟู้ดแลนด์นะจ๊ะ ไม่ได้ไปเอง รับรองว่าอร่อยแซ่บคือเก่าละจ้า นี่ ขนมจีนยาวๆยืดๆแบบเนี้ย แซ่บ ของโปรด กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ทุกคนเบื่อไหม โมไม่เบื่อนะ <coughs> ยิ่งแซ่บๆอ่ะ กินได้ทุกวัน อร่อยมาก กินคนเดียวตามเคย เพราะว่า นิวยังไม่หายเจ็บคอ หน่อไม้ แซ่บหลาย ทำเองสบายใจกว่าซื้อมาก เพื่อ กินกับชะอม เข้ากันมาก ผักอันเดียวอยู่เลยอ่ะ คำใหญ่ๆไปเลยจ้ะ หอมแขก กินสร้างภูมิต้านทาน <coughs> แซ่บ ตอนนี้โมก็เกือบจะหายจากโควิดเกือบ 100% แล้วนะ ก็กินได้ คำใหญ่ๆไปเลยจ้ะ แซ่บ อันนี้จุ่มน้ำไปก่อน เนี่ย ขนมจีนแบบ เส้นยาวๆเนาะโมชอบกินเส้นยาวๆนะทุกคนโมไม่ชอบเส้นตัดเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเส้นยาวมันจะกินแล้วมันอร่อยกว่า ถ้าเส้นเอาไปตัดอ่ะมันก็เหมือนมันไม่ได้กินขนมจีนอ่ะ สำหรับโม <coughs> ต้องเส้นยาวๆ แล้วก็ ซูดกิน ม้วนกิน ช่วงนี้ก็ห่างๆค่อนข้างจะห่างจากตลาดสดนะ เพราะว่ากลัวติดโควิด <laughs> พอเป็นแล้วรู้สึกว่าแบบระมัดระวังตัวเอง โมก็สั่งเอา สั่งให้เขามาส่ง อันนี้เนี่ยชะอมอ่ะ กรัมละ40 บาท ซื้อมา2 กรัม แล้วก็มีผักอื่นๆอีกแต่ว่าวันนี้โมอยากกินไอชะอมก่อนไง ผักอื่นๆอีกก็โอ้200-300อะสั่งมา แซ่บนัว คำใหญ่ๆไปเลย ผักก้านจอง ทั้งเผ็ดทั้งแสบ ทั้งพริกแห้งพริกสด เยอะมากเลยทุกคน คำใหญ่มากชิ้นเนี้ย กินน้ำก่อน แซ่บ ใครกินส้มตำแล้วกินมือแบบโมมั่งถึงจะเป็นที่ร้านโมก็กินมือนะ จริง ร้านแบบว่าร้านริมทางข้างทางอ่ะที่ไม่ใช่แบบว่าในห้างอะไรเงี้ยกินมือเหมือนเดิม โอ้ยเผ็ด มันอร่อยจริงนะ ข้าวเย็น เยอะมากเลยนะ คนเดียวเนี่ย กับชะอม เข้ากันมาก น้ำลายไหลไหม ใครดูตอนกลางคืนนี่คือ ชิ้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริง มันมากเลยนะเนี่ย โอเคค่ะ แซ่บมาก ไปแล้วค่ะ วันนี้กับตำแซลมอนนะคะ อร่อยมาก หายอยากไปเลย ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ฝันดีนะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้าวเย็นของโมนะ เจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โมกับนิวไม่ได้เพราะว่านิวไม่มานะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
มีนาว